หนีไป ไปสิ หนีไป
คราวนี้แกรอดไปได้ คราวหน้าแกไม่รอดแน่
มุก มุก เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
พี่ติ
ฮะ
พี่ติ เมื่อกี้มุกได้ยินเสียงผู้หญิงแว่วๆอ่ะ แล้วก็มีคนผลักมุกตกน้ำอ่ะพี่ติ
ไหนละมุก ไม่เห็นมีเลย มุกตาฝาดหรือเปล่า
ไม่ได้ตาฝาดนะพี่ติ มุกได้ยินเสียงจริงๆอ่ะ
เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกัน
แม่ครับ มุกตกน้ำ
คุณแม่คะ เมื่อกี้มุกเหมือนได้ยินเสียงผู้หญิงอะค่ะ แล้วก็เหมือนมีคนผลักมุกตกน้ำด้วยนะคะ
ผู้หญิงที่ไหน บ้านก็มีอยู่แค่เนี้ย จะมีผู้หญิงที่ไหนอีกอะ นี่เธอหลอนหรือเปล่า ดูละครมากไปหรือเปล่า อติบอกเมียแกดูละครให้มันน้อยๆหน่อยนะ
แต่มุกพูดความจริง